4. จตุตถวรรค หมวดว่าด้วยธรรมะสูตรละสี่ประการ 1. จตุธาตุสูตร ว่าด้วยธาตุสี่ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถปิณิกะเศรษฐี เขครุงสาวัตถี ภิกษุทั้งหลาย ธาตุมีสี่ประการนี้ ธาตุสี่ประการอะไรบ้าง คือ 1. ปฐวีธาตุ 2. อาโปธาตุ 3. เตโชธาตุ 4. วายโยธาตุ ภิกษุทั้งหลาย ธาตุมีสี่ประการนี้ จาตุธาตุสูตรที่ 1 จบ 2. ปุเพสัมโพธสูตร ว่าด้วยความดำริก่อนตรัสรู้ พระผู้มีพระภาคประทับอยู่เขตกรุงสาวัตถี ณ ที่นั้น พระผู้มีพระภาค ภิกษุทั้งหลาย ก่อนแต่ตรัสรู้ เมื่อเราเป็นโพธิสัตว์ยังไม่ได้ตรัสรู้ ได้มีความคิดคำนึงอย่างนี้ว่า อะไรเป็นคุณ อะไรเป็นโทษของปฐวีธาตุ อะไรเป็นเครื่องสลัดออกจากปฐวีธาตุ อะไรเป็นคุณ อะไรเป็นโทษของอาโปธาตุ อะไรเป็นเครื่องสลัดออกจากอาโปธาตุ อะไรเป็นคุณ อะไรเป็นโทษของเตโชธาตุ อะไรเป็นเครื่องสลัดออกจากเตโชธาตุ อะไรเป็นคุณ อะไรเป็นโทษของวายโยธาตุ อะไรเป็นเครื่องสลัดออกจากวายโยธาตุ เรานั้นได้มีความดำริว่า สุขโสมนัสเกิดขึ้นเพราะอาศัยปฐวีธาตุ นี้เป็นคุณของปฐวีธาตุ ปฐวีธาตุเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรผันเป็นธรรมดา นี้เป็นโทษของปฐวีธาตุ ธรรมเป็นที่กำจัดฉันทราคะ ธรรมเป็นที่ละฉันทราคะในปฐวีธาตุ นี้เป็นเครื่องสลัดออกจากปฐวีธาตุ สุขโสมนัสเกิดขึ้นเพราะอาศัยอาโปธาตุ สุขโสมนัสเกิดขึ้นเพราะอาศัยเตโชธาตุ สุขโสมนัสเกิดขึ้นเพราะอาศัยวายโยธาตุ นี้เป็นคุณของวายโยธาตุ วายโยธาตุเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรผันเป็นธรรมดา นี้เป็นโทษของวายโยธาตุ ธรรมเป็นที่กำจัดฉันทราคะ ธรรมเป็นที่ละฉันทราคะในวายโยธาตุ นี้เป็นเครื่องสลัดออกจากวายโยธาตุ ภิกษุทั้งหลาย ตราบใดเรายังไม่รู้คุณโดยความเป็นคุณ โทษโดยความเป็นโทษ และเครื่องสลัดออกโดยความเป็นเครื่องสลัดออกจากธาตุสี่ประการนี้ ตามความเป็นจริง ตราบนั้นเราก็ปฏิญาณไม่ได้ว่า เป็นผู้ได้ตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณอันยอดเยี่ยมในโลก พร้อมทั้งเทวโลก มารโลก พรหมโลก ในหมู่สัตว์ พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ เทวดาและมนุษย์ เมื่อใดเรารู้คุณโดยความเป็นคุณ โทษโดยความเป็นโทษ และเครื่องสลัดออกโดยความเป็นเครื่องสลัดออกจากธาตุสี่ประการนี้ตามความเป็นจริง เมื่อนั้นเราจึงปฏิญาณได้ว่า เป็นผู้ได้ตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณอันยอดเยี่ยมในโลก พร้อมทั้งเทวโลก มารโลก พรหมโลก ในหมู่สัตว์ พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ เทวดาและมนุษย์ อันหนึ่ง ญาณทัศนะเกิดขึ้นแล้วแก่เราว่า วิมุตติของเราไม่กำเริบ ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย บัดนี้ภพใหม่ไม่มีอีก ปุพเพสัมโพธสูตรที่ 2 จบ 3. อาจริงสูตร ว่าด้วยการเที่ยวแสวงหาคุณโทษและเครื่องสลัดออกจากธาตุสี่ พระผู้มีพระภาคประทับอยู่เขตกรุงสาวัตถี ณ ที่นั้นพระผู้มีพระภาค ภิกษุทั้งหลาย เราได้เที่ยวแสวงหาคุณของปฐวีธาตุ ได้พบคุณของปฐวีธาตุ ได้เห็นคุณของปฐวีธาตุเท่าที่มีอยู่ด้วยปัญญา เราได้แสวงหาโทษของปฐวีธาตุ ได้พบโทษของปฐวีธาตุ ได้เห็นโทษของปฐวีธาตุเท่าที่มีอยู่ด้วยปัญญา เราได้เที่ยวแสวงหาเครื่องสลัดออกจากปฐวีธาตุ ได้พบเครื่องสลัดออกจากปฐวีธาตุ ได้เห็นเครื่องสลัดออกจากปฐวีธาตุเท่าที่มีอยู่ด้วยปัญญา เราได้เที่ยวแสวงหาคุณของอาโปธาตุ เราได้เที่ยวแสวงหาคุณของเตโชธาตุ เราได้เที่ยวแสวงหาคุณของวายโยธาตุ ได้พบคุณของวายโยธาตุ ได้เห็นคุณของวายโยธาตุเท่าที่มีอยู่ด้วยปัญญา เราได้เที่ยวแสวงหาโทษของวายโยธาตุ ได้พบโทษของวายโยธาตุ เราได้เที่ยวแสวงหาเครื่องสลัดออกจากวายโยธาตุ ได้เห็นโทษของวายโยธาตุเท่าที่มีอยู่ด้วยปัญญา เราได้พบเครื่องสลัดออกจากวายโยธาตุได้เห็นเครื่องสลัดออกจากวายโยธาตุเท่าที่มีอยู่ด้วยปัญญา ภิกษุทั้งหลายตราบใดเรายังไม่รู้คุณโดยความเป็นคุณโทษโดยความเป็นโทษและเครื่องสลัดออกโดยความเป็นเครื่องสลัดออกจากธาตุสี่ประการนี้ตามความเป็นจริง ตราบนั้นเราก็ปฏิญาณไม่ได้ว่าเป็นผู้ได้ตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณอันยอดเยี่ยมในโลก พร้อมทั้งเทวโลกมารโลกพรหมโลกในหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์เทวดาและมนุษย์ เมื่อใดเรารู้คุณโดยความเป็นคุณโทษโดยความเป็นโทษ และเครื่องสลัดออกโดยความเป็นเครื่องสลัดออกจากธาตุสี่ประการนี้ตามความเป็นจริง เมื่อนั้นเราจึงปฏิญาณได้ว่า เป็นผู้ได้ตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณอันยอดเยี่ยมในโลกพร้อมทั้งเทวโลกมารโลกพรหมโลกในหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์เทวดาและมนุษย์ อันหนึ่งญาณและทัศนะเกิดขึ้นแล้วแก่เราว่า วิมุตติของเราไม่กำเริบ ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายบัดนี้ภพใหม่ไม่มีอีก อาจริงสูตรที่3จบ 4. โนเจทังสูตร ว่าด้วยคุณโทษและเครื่องสลัดออกจากธาตุสี่ พระผู้มีพระภาคประทับอยู่เขตกรุงสาวัตถีณที่นั้นพระผู้มีพระภาค ภิกษุทั้งหลายถ้าคุณของปฐวีธาตุจักไม่ได้มี สัตว์ทั้งหลายไม่พึงยินดีในปฐวีธาตุ แต่เพราะคุณของปฐวีธาตุมีอยู่ ฉะนั้นสัตว์ทั้งหลายจึงยินดีในปฐวีธาตุ ถ้าโทษของปฐวีธาตุจักไม่ได้มีสัตว์ทั้งหลายไม่พึงเบื่อหน่ายในปฐวีธาตุ แต่เพราะโทษของปฐวีธาตุมีอยู่ ฉะนั้นสัตว์ทั้งหลายจึงเบื่อหน่ายในปฐวีธาตุ ถ้าเครื่องสลัดออกจากปฐวีธาตุจักไม่ได้มี สัตว์ทั้งหลายไม่พึงสลัดตนออกจากปฐวีธาตุ แต่เพราะเครื่องสลัดออกจากปฐวีธาตุมีอยู่ ฉะนั้นสัตว์ทั้งหลายจึงสลัดตนออกจากปฐวีธาตุ ถ้าคุณของอาโปธาตุจักไม่ได้มี ถ้าคุณของเตโชธาตุจักไม่ได้มี ถ้าคุณของวายโยธาตุจักไม่ได้มี สัตว์ทั้งหลายก็ไม่พึงยินดีในวายโยธาตุ แต่เพราะคุณของวายโยธาตุมีอยู่ ฉะนั้นสัตว์ทั้งหลายจึงยินดีในวายโยธาตุ ถ้าโทษของวายโยธาตุจักไม่ได้มี สัตว์ทั้งหลายไม่พึงเบื่อหน่ายในวายโยธาตุ แต่เพราะโทษของวายโยธาตุมีอยู่ ฉะนั้นสัตว์ทั้งหลายจึงเบื่อหน่ายในวายโยธาตุ ถ้าเครื่องสลัดออกของวายโยธาตุจักไม่ได้มี สัตว์ทั้งหลายไม่พึงสลัดตนออกจากวายโยธาตุ แต่เพราะเครื่องสลัดออกจากวายโยธาตุมีอยู่ ฉะนั้นสัตว์ทั้งหลายจึงสลัดตนออกจากวายโยธาตุ ภิกษุทั้งหลาย ตราบใดสัตว์เหล่านี้ยังไม่รู้คุณโดยความเป็นคุณ โทษโดยความเป็นโทษ และเครื่องสลัดออกโดยความเป็นเครื่องสลัดออกจากธาตุสี่ประการนี้ตามความเป็นจริง ตราบนั้นสัตว์เหล่านี้ยังสลัดตนออกไม่ได้ พรากตนออกไม่ได้ ยังไม่หลุดพ้นไปจากโลก พร้อมทั้งเทวโลก มารโลก พรหมโลก จากหมู่สัตว์ พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ เทวดาและมนุษย์ มีใจเป็นอิสระอยู่ไม่ได้ เมื่อใดสัตว์เหล่านี้รู้คุณโดยความเป็นคุณ โทษโดยความเป็นโทษ และเครื่องสลัดออกโดยความเป็นเครื่องสลัดออกจากธาตุสี่ประการนี้ตามความเป็นจริง เมื่อนั้นสัตว์เหล่านี้ย่อมสลัดตนออกได้ พรากตนออกได้ หลุดพ้นไปจากโลกพร้อมทั้งเทวโลก มารโลก พรหมโลก จากหมู่สัตว์ พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ เทวดาและมนุษย์ มีใจเป็นอิสระอยู่ได้ โนเจทังสูตรที่ 4 จบ 5. เอกันตะทุกขสูตร ว่าด้วยธาตุสี่มีทุกข์โดยส่วนเดียว พระผู้มีพระภาคประทับอยู่เขตกรุงสาวัตถี ณ ที่นั้นพระผู้มีพระภาค ภิกษุทั้งหลาย ถ้าปฐวีธาตุนี้จักได้มีทุกข์โดยส่วนเดียว ถูกทุกข์ติดตาม มีทุกข์อย่างลง สุขไม่อย่างลง สัตว์ทั้งหลายไม่พึงยินดีในปฐวีธาตุ แต่เพราะปฐวีธาตุมีสุขติดตาม มีสุขอย่างลง มีทุกข์ไม่อย่างลง ฉะนั้นสัตว์ทั้งหลายจึงยินดีในปฐวีธาตุ ถ้าอาโปธาตุนี้ ถ้าเตโชธาตุนี้ ถ้าวายโยธาตุนี้จักได้มีทุกข์โดยส่วนเดียว ถูกทุกข์ติดตาม มีทุกข์อย่างลง มีสุขไม่อย่างลง สัตว์ทั้งหลายไม่พึงยินดีในวายโยธาตุ แต่เพราะวายโยธาตุมีสุขติดตาม มีสุขอย่างลง มีทุกข์ไม่อย่างลง ฉะนั้นสัตว์ทั้งหลายจึงยินดีในวายโยธาตุ ภิกษุทั้งหลาย ถ้าปฐวีธาตุนี้จักได้มีสุขโดยส่วนเดียว มีสุขติดตาม มีสุขอย่างลง มีทุกข์ไม่อย่างลง สัตว์ทั้งหลายไม่พึงเบื่อหน่ายในปฐวีธาตุ แต่เพราะปฐวีธาตุถูกทุกข์ติดตาม มีทุกข์อย่างลง มีสุขไม่อย่างลง ฉะนั้นสัตว์ทั้งหลายจึงเบื่อหน่ายในปฐวีธาตุ ถ้าอาโปธาตุนี้ ถ้าเตโชธาตุนี้ ถ้าวาโยธาตุนี้จักได้มีสุขโดยส่วนเดียว มีสุขติดตาม มีสุขอย่างลง มีทุกข์ไม่อย่างลง สัตว์ทั้งหลายไม่พึงเบื่อหน่ายในวาโยธาตุ แต่เพราะวาโยธาตุถูกทุกข์ติดตาม มีทุกข์อย่างลง มีสุขไม่อย่างลง ฉะนั้นสัตว์ทั้งหลายจึงเบื่อหน่ายในวาโยธาตุ เอกันตะทุกขสูตรที่ 5 จบ 6. อภินันทสูตร ว่าด้วยความชื่นชมธาตุสี่ พระผู้มีพระภาคประทับอยู่เขตกรุงสาวัตถี ณ ที่นั้นพระผู้มีพระภาค ภิกษุทั้งหลาย ผู้ใดชื่นชมปฐวีธาตุ ผู้นั้นชื่อว่าชื่นชมทุกข์ ผู้ใดชื่นชมทุกข์ เรากล่าวว่า ผู้นั้นไม่หลุดพ้นจากทุกข์ ผู้ใดชื่นชมอาโปธาตุ ผู้ใดชื่นชมเตโชธาตุ ผู้ใดชื่นชมวาโยธาตุ ผู้นั้นชื่อว่าชื่นชมทุกข์ ผู้ใดชื่นชมทุกข์ เรากล่าวว่า ผู้นั้นไม่หลุดพ้นจากทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย แต่ผู้ใดไม่ชื่นชมปฐวีธาตุ ผู้นั้นชื่อว่าไม่ชื่นชมทุกข์ ผู้ใดไม่ชื่นชมทุกข์ เรากล่าวว่า ผู้นั้นหลุดพ้นจากทุกข์ ผู้ใดไม่ชื่นชมอาโปธาตุ ผู้ใดไม่ชื่นชมเตโชธาตุ ผู้ใดไม่ชื่นชมวาโยธาตุ ผู้นั้นชื่อว่าไม่ชื่นชมทุกข์ ผู้ใดไม่ชื่นชมทุกข์ เรากล่าวว่า ผู้นั้นหลุดพ้นจากทุกข์ อภินันทสูตรที่ 6 จบ 7. อุปาทสูตร ว่าด้วยความเกิดขึ้นแห่งธาตุสี่เป็นทุกข์ พระผู้มีพระภาคประทับอยู่เขตกรุงสาวัตถี ณ ที่นั้นพระผู้มีพระภาค ภิกษุทั้งหลาย ความเกิดขึ้น ความตั้งอยู่ ความบังเกิด ความปรากฏแห่งปฐวีธาตุ นี้เป็นความเกิดขึ้นแห่งทุกข์ เป็นที่ตั้งแห่งโรค เป็นความปรากฏแห่งชราและมรณะ ความเกิดขึ้น ความตั้งอยู่ ความบังเกิด ความปรากฏแห่งอาโปธาตุ แห่งเตโชธาตุ แห่งวายโยธาตุ นี้เป็นความเกิดขึ้นแห่งทุกข์ เป็นที่ตั้งแห่งโรค เป็นความปรากฏแห่งชราและมรณะ ภิกษุทั้งหลาย แต่ความดับ ความระงับ ความตั้งอยู่ไม่ได้แห่งปฐวีธาตุ นี้เป็นความดับแห่งทุกข์ ความระงับโรค ความตั้งอยู่ไม่ได้แห่งชราและมรณะ ความดับ ความระงับ ความตั้งอยู่ไม่ได้แห่งอาโปธาตุ แห่งเตโชธาตุ แห่งวายโยธาตุ นี้เป็นความดับแห่งทุกข์ ความระงับโรค ความตั้งอยู่ไม่ได้แห่งชราและมรณะ อุปาทสูตรที่ 7 จบ 8. สมณพราหมณสูตร ว่าด้วย สมณพราหมณ์ พระผู้มีพระภาคประทับอยู่เขตกรุงสาวัตถี ณ ที่นั้น พระผู้มีพระภาค ภิกษุทั้งหลาย ธาตุสี่ประการนี้ ธาตุสี่ประการอะไรบ้าง คือ 1. ปฐวีธาตุ 2. อาโปธาตุ 3. เตโชธาตุ 4. วายโยธาตุ สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่ง ไม่รู้คุณ โทษ และเครื่องสลัดออกจากธาตุสี่ประการนี้ตามความเป็นจริง สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นไม่จัดว่าเป็นสมณะในหมู่สมณะ หรือไม่จัดว่าเป็นพราหมณ์ในหมู่พราหมณ์ ทั้งท่านเหล่านั้นก็ไม่ทำให้แจ้งประโยชน์ของความเป็นสมณะ หรือประโยชน์ของความเป็นพราหมณ์ด้วยปัญญาอันยิ่งเองเข้าถึงอยู่ในปัจจุบัน ภิกษุทั้งหลาย ส่วนสมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งรู้คุณ โทษ และเครื่องสลัดออกจากธาตุสี่ประการนี้ตามความเป็นจริง สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นจัดว่าเป็นสมณะในหมู่สมณะ และจัดว่าเป็นพราหมณ์ในหมู่พราหมณ์ ทั้งท่านเหล่านั้นก็ทำให้แจ้งประโยชน์ของความเป็นสมณะ และประโยชน์ของความเป็นพราหมณ์ด้วยปัญญาอันยิ่งเอง เข้าถึงอยู่ในปัจจุบัน สมณพราหมณสูตรที่ 8 จบ 9. ทุติยสมณพราหมณสูตร ว่าด้วย สมณพราหมณ์สูตรที่สอง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่เขตกรุงสาวัตถี ณ ที่นั้นพระผู้มีพระภาค ภิกษุทั้งหลาย ธาตุสี่ประการนี้ ธาตุสี่ประการอะไรบ้างคือ 1. ปฐวีธาตุ 2. อาโปธาตุ 3. เตโชธาตุ 4. วายโยธาตุ สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งไม่รู้ชัดความเกิด ความตั้งอยู่ไม่ได้ คุณ โทษ และเครื่องสลัดออกจากธาตุสี่ประการนี้ตามความเป็นจริง ละถึง ด้วยปัญญาอันยิ่งเองเข้าถึงอยู่ในปัจจุบัน เนื้อความโดยละเอียดพึงเทียบกับสูตรที่8 ทุติยสมณพราหมณสูตรที่9จบ 10. ตติยสมณพราหมณสูตร ว่าด้วยสมณพราหมณ์สูตรที่3พระผู้มีพระภาคประทับอยู่เขตกรุงสาวัตถี ณ ที่นั้นพระผู้มีพระภาค ภิกษุทั้งหลาย สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งไม่รู้ชัดปฐวีธาตุ ความเกิดแห่งปฐวี ความดับแห่งปฐวีธาตุ ปฏิปทาที่ให้ถึงความดับแห่งปฐวีธาตุ ไม่รู้ชัดอาโปธาตุ ละถึงไม่รู้ชัดเตโชธาตุ ไม่รู้ชัดวายโยธาตุ ความเกิดแห่งวายโยธาตุ ความดับแห่งวายโยธาตุ ปฏิปทาที่ให้ถึงความดับแห่งวายโยธาตุ สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นไม่จัดว่าเป็นสมณะในหมู่สมณะ หรือไม่จัดว่าเป็นพราหมณ์ในหมู่พราหมณ์ ทั้งท่านเหล่านั้นก็ไม่ทำให้แจ้งประโยชน์ของความเป็นสมณะ และประโยชน์ของความเป็นพราหมณ์ด้วยปัญญาอันยิ่งเองเข้าถึงอยู่ในปัจจุบัน ภิกษุทั้งหลาย ส่วนสมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งรู้ชัดปฐวีธาตุ ความเกิดแห่งปฐวีธาตุ ความดับแห่งปฐวีธาตุ ปฏิปทาที่ให้ถึงความดับแห่งปฐวีธาตุ สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งรู้ชัดอาโปธาตุ ละถึง สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งรู้ชัดเตโชธาตุ สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งรู้ชัดวายโยธาตุ ความเกิดแห่งวายโยธาตุ ความดับแห่งวายโยธาตุ ปฏิปทาที่ให้ถึงความดับแห่งวายโยธาตุ สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นจัดว่าเป็นสมณะในหมู่สมณะ และจัดว่าเป็นพราหมณ์ในหมู่พราหมณ์ ทั้งท่านเหล่านั้นก็ทำให้แจ้งประโยชน์ของความเป็นสมณะ และประโยชน์ของความเป็นพราหมณ์ด้วยปัญญาอันยิ่งเองเข้าถึงอยู่ในปัจจุบัน ตติยะสมณพราหมณสูตรที่10จบ จตุทวรรคจบ รวมพระสูตรที่มีในวรรคนี้คือ 1. จตุธาตุสูตร 2. ปุเพสัมโพธสูตร 3. อาจริงสูตร 4. โนเจทังสูตร 5. เอกันตะทุกขสูตร 6. อภินันทสูตร 7. อุปาทสูตร 8. สมณพราหมณสูตร 9. ทุติยสมณพราหมณสูตร 10. ตติยสมณพราหมณสูตร ธาตุสังยุตจบบริบูรณ์